การใช้ฮอร์โมน โฟร์ ที และอะมิโนแบล็กในไร่มันสำปะหลัง เริ่มต้นโดยการนำ โฟร์ ที ประมาณ ห้าถึงสิบ ช้อน ต่อน้ำ หนึ่งกระบะหรือ หนึ่งร้อย ลิตร นำท่อนพันธุ์มันสำปะหลังมาแช่ โดยแช่ไม่เกิน สามสิบ นาที หรือชุบท่อนพันธุ์มันสำปะหลังลงไปในน้ำ แล้วนำขึ้นมา พร้อมที่จะนำไปปักปลูกได้เลยครับ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังควรมีความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ปักปลูกลงไปในดินประมาณ สิบห้า เซนติเมตร จะช่วยให้ต้นมันสำปะหลังทนต่อสภาพแล้งได้ดีขึ้น การฉีดพ่น โฟร์ ที ฉีดพ่นครั้งที่หนึ่ง ระยะสร้างราก สร้างต้น สร้างใบ มันสำปะหลังมีอายุ สิบห้า วัน โฟร์ ที หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่สอง มันสำปะหลังอายุ สามสิบ วัน โฟร์ ที หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่สาม มันสำปะหลังอายุ สี่สิบห้า วัน โฟร์ ที หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร การฉีดพ่นทั้งสามครั้งจะช่วยในการสร้างรากหากิน สร้างต้นและสร้างใบให้กับต้นมันสำปะหลังได้อย่างเต็มที่ การฉีดพ่น โฟร์ ที และอะมิโนแบล็กในช่วงขยายหัวมัน หรือระยะสะสมแป้ง มันสำปะหลังมีอายุ สาม เดือน ฉีดพ่น โฟร์ ที สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยผสมอะมิโนแบล็ก ห้าสิบ ซีซี มันสำปะหลังอายุ สี่ เดือน ฉีดพ่น โฟร์ ที สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยผสมอะมิโนแบล็ก ห้าสิบ ซีซี มันสำปะหลังอายุ ห้า เดือน ฉีดพ่น โฟร์ ที สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยผสมอะมิโนแบล็ก ห้าสิบ ซีซี การฉีดพ่นช่วงระยะนี้จะช่วยเพิ่มการสะสมแป้งและน้ำหนักของหัวมันได้เป็นอย่างดี ช่วงเวลาในการขุดมันสำปะหลังเพื่อจำหน่าย มันสำปะหลังมีอายุประมาณ สิบ เดือนถึง สิบเอ็ด เดือน เป็นช่วงเวลาที่น้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งเหมาะสมที่สุด การฉีดพ่น โฟร์ ที ทุกครั้ง เกษตรกรควรฉีดพ่นช่วงเวลาเช้าจะได้ผลลัพธ์ดีที่สุด การใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลัง เกษตรกรควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลง ก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์